ผิวสุขภาพดี เริ่มต้นที่เกราะปกป้องผิวแข็งแรง วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า ระหว่าง search ข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตกับปรึกษาทีม Ask Eucerin ทีมไหนจะตอบได้ไวและถูกต้องกว่ากัน เริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ปัญหาผิวเหล่านี้คืออะไร
ขอตอบเลยค่ะ อาการแบบนี้เรียกว่าอาการผิวอ่อนแอหรือผิวแพ้ง่ายเพราะไวต่อปัจจัยกระตุ้น ซึ่งมีสาเหตุจากเกราะปกป้องผิวอ่อนแอค่ะ
ถูกต้องนะคะ คำถามข้อต่อไปค่ะ ปัญหาผิวอ่อนแอแพ้ง่ายดูแลอย่างไรคะ
ขอตอบครับ ใช้สเตียรอยด์ทาผิวบริเวณที่แพ้ครับ
การใช้สเตียรอยด์อาจช่วยแก้ปัญหาผิวแพ้ได้นะคะ แต่ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์เท่านั้นค่ะ
จากที่ปรึกษา Eucerin เภสัชกรแนะนำให้ใช้ Ultra Sensitive Repair Cream ค่ะ เพราะว่ามี Barrier Repair Innovation ที่ช่วยฟื้นบำรุงเกราะปกป้องผิวให้แข็งแรงภายใน สอง ชั่วโมง
ซึ่งการเสริมเกราะปกป้องผิวสามารถทำได้ตั้งแต่ขั้นตอนล้างหน้า อย่างเช่นการใช้ Ultra Sensitive Cleansing Gel และ Toner จะช่วยเสริมการทำงานให้มีประสิทธิภาพและเห็นผลดียิ่งขึ้นค่ะ และผู้ชนะของเราในวันนี้ได้แก่ คุณแบมบี้และ Ask Eucerin ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเกราะปกป้องผิว สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ บน Live Chat ที่ eucerin dot co dot th Ask Eucerin ทุกคำถามเรื่องผิวเราตอบได้